คุณได้ครอบครองผมไปแล้วนะ โอ้โห ได้ครอบครอง ขอไม่เป็นลูกได้ไหมขอเป็นแฟนงี้ได้ไหมโอ้โห ขอให้แบมแบมได้เห็นคลิปนี้ อุ๊ย Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบูมอีกแล้วนะคะ ใน recap เพลง riBBon นะคะของแบมแบมกันพิมุกนั่นเอง อ่ะ MV ก่อนนะคะจะบอกว่าสีสันคือแบบดีมาก สดใสมาก คือมันดูแล้วมันสบายตา ทุกคนจริงๆที่ดูช่องบูมจะรู้ว่าบูมเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบดูแล้วสบายตานะคะ ดูแล้วไม่เมาหัว คือดูแล้วสดใสไปหมดค่ะไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างสำหรับบูมมัน perfect หมดนะทุกคนจะว่าไงก็ได้นะ แต่สำหรับบูมบูมว่ามัน perfect ตรงที่แบบสีสันคือมันดีอ่ะมันดีไปหมดเลยนะคะ ชอบเพลงมาก จังหวะ beat อะดนตรีทำนองอะไรอย่างเงี้ยมันคือมัน smooth กันไปหมดอะจังหวะสนุกสนานและยิ่งมาดู MV ด้วยมันก็ดูสนุกสนานไปแบบ double มากกว่าเดิมเลยนะคะท่อนฮุกคือติดหูเลย
Yes.
ในความคิดบูมนะบูมมีความรู้สึกว่าใน MV เนี่ยก็จะมีเป็นของขวัญด้วยใช่ไหมที่แบบเป็นชื่อแบมแบมแล้วแกะออกมา ตีความว่าน้องเขาแบบว่าสดใสมากชีวิตเขาสดใสเขามีความสุขแล้วก็เขาก็มีแฟนคลับที่อยู่รอบๆเขาอะกล่องของขวัญบูมคิดอย่างนั้นนะบูมเปรียบว่าเป็นแฟนคลับ คนที่อยู่รอบๆเขาเขาได้กำลังใจจากแฟนคลับตลอดได้ของขวัญจากแฟนคลับตลอดของขวัญเนี่ยก็คือเป็นแบบเป็นกำลังใจที่ทำให้เขาอะผลิตผลงานที่ดีออกมาคือบูมก็อ่านบทสัมภาษณ์เขานะแบมบอกว่าอยากแบบเปิดฟรีคอนเสิร์ตเลยแล้วก็คือไม่เก็บเงิน เข้าใจแบมนะแล้วก็มินิอัลบั้มนี้นะคะ ก็คือจะมี 6 เพลง 3 ใน 6 เพลงเนี่ยก็คือแบมแบมร่วมแต่งเนื้อเพลงกับทำนองเพลงด้วยนะคะ ก็ว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของค่าย Abyss กับแบมแบมนะคะบูมก็ถามเพื่อนนะว่าแบบเอ้ยคนที่ติดตามแบมแบมเนี่ยจะเรียกว่าอะไรเอาจริงนะพูดตรงเลยว่าบูมไม่ได้ตามของแบบเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยบูมก็จะอยู่แต่ในไทยแล้วก็แบบลูกทุ่งอะไรเงี้ยส่วนใหญ่อะเพื่อนก็บอกว่าเออเขาเรียกว่าอากาเซ่อย่างเพื่อนบูมเนี่ยข้างมากคือเป็นลูกรักเลยแบมแบมคือลูกรักบูมก็เลยบอกว่าขอไม่เป็นลูกได้ไหมขอเป็นแฟนงี้ได้ไหมโอ้โห ขอให้แบมแบมได้เห็นคลิปนี้อุ้ยหวังสูงไว้ว่าเราอะหลังจากที่ออกจากค่าย JYP แล้วใช่ไหมของอดีตของ GOT7 ทั้ง 7 คนนะเขาก็ยังติดต่อกันอยู่นะแล้วก็ support กันนะคะหนึ่งในเพลงอัลบั้มนี้นะบอกว่าเพลง
Yes.
Under the Sky เนี่ยค่ะก็คือแบมบอกว่าแบมนั่งเขียนเนื้อที่บ้านและด้วยความที่เป็นเพลง ballad นอกจากจังหวะที่แบบสำคัญแล้วเนื้อเพลงก็สำคัญแบมก็เลยใช้วิธีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอยากให้ออกมาที่สุดอะเออก็แบบกลัวผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เครื่องแปลภาษาด้วยนะอันเนี้ยดูดิให้ความสำคัญขนาดไหน อันนี้บุมอ่านจากทวิตนะคะ ขอบคุณคุณนิ้งมิกกี้นะคะบุมอ่านผิดบุมก็ขอโทษด้วยนะคะอันนี้เรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะ จริงๆอะตอนที่บุมฟังอะถามว่าบุมฟังเข้าใจไหมมีภาษาอังกฤษด้วยส่วนหนึ่งบุมก็จะฟังอ่านเข้าใจบ้างเขาเรียกอะไรบาง part แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูเนื้อเพลงกันเลยว่ารวมๆเนี่ยเขาแปลว่าอะไรกันค่ะ เนื้อเพลงนะคะประมาณว่าเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่แบบแสนดี ความรู้สึกในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่ามีความสุขอะดูละมุนละมุนละไม <laughs> ตัวคุณอะชอบสิ่งไหนอยากได้สิ่งไหนเดี๋ยวผมอะจะทำให้ทุกอย่างผมจะมอบให้ทุกอย่าง เป็นดั่ง riBBon ของขวัญแบบที่พร้อมให้คุณจะดึงออกให้คุณแกะออก พร้อมแกะได้เสมอนะคะ พอลืมตาขึ้นมาเนี่ยพวกคุณเนี่ยรอช่วงเวลาที่แสนพิเศษอยู่ใช่เปล่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในที่แปลกตา คือเหมือนแบบน้องย้ายค่ายใหม่ก็คือเหมือนเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ผมจะทำให้คุณไม่ได้โอ้โห หวานจัง อันนี้หวานมากเลยหวานสำหรับบูมมากอะแล้วก็ท่อนที่ hope is us นะคะ ก็หมายถึงสิ่งที่เรียกความหวังอะที่กำลังเดินทางมาหาเราเนี่ยผมสัมผัสได้ถึงคุณนะ ถึงความหวังใช่ไหมที่แบบเราต้องเดินทางไปด้วยกัน ทุกๆ วินาทีของผมอะผมอยากจะแสดงให้คุณได้เห็น ให้คุณได้รับรู้ที่อยู่ในใจน้องอะเนาะอยากจะแสดงออกมาให้ได้รับรู้ว่ารู้สึกยังไง แล้วก็ให้ผมมามอบให้กับคุณ มอบสิ่งดีๆ ให้กับคุณก็คือให้กับพวกเรานั่นเอง Love you <laughs> แล้วท่อนก่อนที่จะเป็นอันเนี้ยเป็นจังหวะจะเร็วๆแล้วใช่ปะเขาบอกว่าลองแกะ riBBon ออกมา น่าจะแกะของขวัญออกมานะคะ แล้วเราก็จะมีช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกันนะคะ คือครอบครัวแหละเนาะครอบครัวน้อง เราจะได้มีช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลามีความสุขกันไปกับน้องด้วย เรามาเริ่มทำอะไรดีๆ ไปด้วยกันไหมเฮ้ยอันนี้เหมือนพูดกับบูมคนเดียวเลยว่าแบบเอ้ยเรามาเริ่มต้นกันไหมทำอะไรดีๆไปด้วยกัน <laughs> เพ้อนะแล้วก็เป็นท่อนฮุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองอีกท่อนหนึ่งนะคะ ถ้าจริงๆก็เวอร์สองไหมเรียกว่าเวอร์สองได้ไหมเขาก็บอกว่าออกไปท่องโลกกว้างด้วยกันไหม ขอไปแค่เป็นคุณกับผมอะผมก็พร้อมจะไปออกรถไปด้วยกัน ไปได้ทุกที่อะเราสองคนหลับตาลงรับรู้สิ่งใหม่ๆราวกับแบบแสงระยิบระยับส่องแสงเปล่งประกายเหมือนดวงดาวหลับตาแล้วก็มองเห็นจิ๊บจิ๊บแบบว่าความสุขอะเนาะผมกลับมายืนในที่ของผม คือมันรู้สึกดีอะยามหลับตาลงรู้สึกดีรู้สึก feel good ปล่อยใจล่องลอยล่องลอยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับการได้เกิดใหม่น่าจะเหมือนจะมีท่อน rap อะนะเหมือนประมาณบาร์นึงปะประโยคนึงอะประมาณว่าแบบเหมือนเขากลับไปเกิดใหม่อะเหมือนได้นั่ง time machine ย้อนไปตอน 7 years old ก็คือตอน 7 ขวบนะคะ ย้อนกลับไปในตอนแบบ 7 ขวบ I got you it ก็คือเหมือนผมทำมันได้ I gonna feel it ก็หมายถึงแบบผมสัมผัสมันได้ แล้วก็ผมจะทำมันให้ได้เฮ้ยอันนี้ก็แบบความใฝ่ฝันของเราต้องทำให้ได้นะ ไม่ว่ายังไงอ่ะผมก็จะลงมือทำแล้วเขาบอกว่าเนี่ยให้ผมมาได้ยินเสียงคุณชัดๆหน่อยได้ไหม
Yes.
คุณได้ครอบครองผมไปแล้วนะ โอ้โห ได้ครอบครอง <laughs> I want you to stay คือหมายถึงว่าอยากจะอยู่เคียงข้างคุณนะ เนื้อเพลงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็อ่านอ่านมา อ่านอ่านแล้วก็ดูจากภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคำแปลนะคะ จากเพื่อนบูมส่งมาให้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าบูมผิดพลาดอะไรตรงไหนไปก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ศึกษาข้อมูลมา แต่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรเท่าที่ควรเนาะ เพราะว่าเราก็เพิ่งมาฟัง <laughs> จริงๆนะบูมเพิ่งฟังแบบว่าเกาหลีเต็มตัวครั้งแรก ถ้าแบบไม่เกี่ยวกับซีรีส์นะ ไม่เกี่ยวกับซีรีส์เพลงประกอบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย ได้ข้อมูลมาประมาณนึง แต่ถูกไม่ถูกเงี้ยก็ขออภัยหรือผิดอะไรอย่างงี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่ดูเรานะคะ ขอบคุณอ๋อและอีกอย่างหนึ่งคือบูมก็ถือว่าบูมอาจจะเป็น FC คนใหม่ของวงการนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากบอกบูมเม้นบอกกันได้นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ไปฟังเพลงน้องเยอะๆนะคะ support น้องนะคะ น้องเป็นคนน่ารักอะน้องเป็นเด็กน่ารักอะบูมเห็นเพื่อนบูมแบบทุกคนแบบ support น้องเยอะมาก support น้องตลอดเลยนะคะ ก็เราก็จะช่วย support ด้วยเหมือนกันนะคะ ไปฟังเพลงกันเยอะๆนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปนะคะจุ๊บ